ครับช่องของผมยังอยู่แล้วมันอยู่ตลอดกาลมันแปลว่าช่อง YouTube ของคุณจะอยู่ตลอดกาลเขาเรียกว่าสินทรัพย์ออนไลน์ของจริงของแท้เลยครับนะครับ ข้อที่หกครับ อะไรข้อที่หก
ใช่ไหม
สปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์นะครับผมขออนุญาตนะครับแยกออกเป็นหัวข้อ หกจุดหนึ่ง ครับ นะครับสด เราจะนึกถึงการถ่ายทอดสดผู้ที่เป็นเจ้าของสินค้าทุกคนอยากจะมีช่องทีวีแล้วก็จะมีนะครับมีการสดบนทีวีนะครับรายการใหญ่ๆอยากมีการถ่ายทอดสดนะครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับที่เป็นเจ้าของสินค้าถ้ามันแทรกเข้าไปในการถ่ายทอดสดนั้นได้นะครับแน่นอนยอดขายมันขึ้นแหละ แต่เวลานึกถึงการถ่ายทอดสดในฐานะผู้ประกอบการเรานึกถึงอะไรครับต้นทุนกูจะต้องมีกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องมันถ่ายตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้อีกกูต้องมีช่างกล้องหนึ่งช่างกล้องสองช่างกล้องสามอันนี้น้อยที่สุดอะนะครับแล้วอีช่างกล้องเนี่ยนะครับหัวหน้ากล้องเนี่ยมันลากสายไหมมันก็ไม่ลากจริงไหมคุณก็ต้องมีผู้ช่วยกล้องหนึ่งผู้ช่วยกล้องสองผู้ช่วยกล้องสามค่ากล้องก็ไปแล้วค่าทีมก็ไปแล้วถ่ายออกมาเสร็จใครตัดต่อเขาไม่ให้เราตัดต่อโดยต้องส่งให้เขาไปตัดต่อรออีกกี่วันนะครับแต่ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ มือถือตัวเดียว เนี่ย เนี่ยกำลังถ่ายทอดสดนะครับใครเช่าช่อง ทู เอ ทู พี ตอนนี้เห็นภาพนั้น เลย สดสด real time จากมือถือแค่ตัวเดียวถ้าคุณมีอุปกรณ์เจ๋งหน่อยนะครับคุณก็เอานะครับช่องกล้องมาเชื่อมต่อ พี ซี นะครับผ่าน switching อะไรต่างๆได้ นะครับ หกจุดหนึ่ง การถ่ายทอดสด ขออนุญาตครับ ถ้าคุณนะครับดู YouTube ผ่าน พี ซี อันนี้จะเป็นนะครับช่องของ YouTube นะครับคุณก็จะเห็นผมนะครับโอหลาลาอยู่อย่างเงี้ยครับ นะครับถ่ายทอดสู่นะครับท่านผู้ชมนะครับในช่อง a2p ครับนี่คือคอลลาเจนครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทตอนนี้ลดเหลือนะครับแค่เก้าร้อยห้าสิบ บาทใครคลิกสั่งซื้อตอนนี้นะครับผ่านช่องของคุณตอนนี้โอนเงินมาเลยนะครับข้างล่างช่องเนี่ยนะครับ ผมให้เลยสองกล่องครับ real time ของจริงเสียงจริงตอนนี้นะครับเฉพาะตอน on air เท่านั้นผมก็ใส่ข้อมูลนะครับของช่องเข้าไปวิ่ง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 ตึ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 งถ้าโอนก็เข้าเข้าเข้าเงินใครครับตอนนี้เพราะว่าเป็นช่องเฮีย
เอทูพี
นะครับ a2p
เบอร์โทร
นะครับขณะเดียวกันนะครับคนดูก็แบบโอ้มันจริงเหรอครับพี่นะครับซื้อหนึ่งแถมสอง
ถ่ายทอดสด
นะครับผมก็ใส่อย่างนี้ติ้ง
ดูได้
ถ่ายทอดสด
ติ้ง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 
กำลังถ่าย
อ่า
เครื่องนี้ดูได้เลย
ถูกต้องครับมันถ่ายทอดสดจริงๆใครที่เข้าไปดู เอ ทู พี เดี๋ยวนี้จะเห็นหน้าผมทันทีขอบพระคุณที่ทำให้ผมทำนะครับเสียอย่างเดียวผมไม่ได้ตังค์ช่องนั้นเดี๋ยว
<laughs>
ไหน
อะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมก็ใส่ interactive เด็กก็ถ่ายอะไรมาถามกินแล้วขาวภายในเจ็ดวันจริงเหรอครับกินแล้วหนูไม่ตายใช่ไหมครับผมบอกไม่ตายครับนะครับสามารถกินแล้วเห็นผลในเจ็ดวันนะครับสินค้าส่งถึงมือน้องทันทีภายในห้าวันคลิกสั่งซื้อเลยทันทีที่คลิกสั่งซื้อเสร็จปุ๊บสินค้าตัวนี้ไปไหม ไป
ไป
นะครับได้กำไร ได้กำไรครับเจ้าของช่องเป็นผู้ได้กำไรนั้นณบัดดล เมื่อสดปุ๊บ interactive ตอบตอบสดๆเลยน่ารักมากครับทำบ่อยๆนะผมชอบ
ทำบ่อยๆ
สอง
มันมันไปแค่
โลกก็เนี่ย
ใช่ครับนี่แหละครับ
ไม่ใช่ดูนะต่อ
อ่ะต่อ
เพราะที่เขาไปดูใครได้ตังค์
เอ ทู พี
ต้องเขาเปิดสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่มีพูดมา
ไม่ใช่ยาโซแน่นอน
ได้ ถัดจากนี้ไปทีวีจะได้
สดเสร็จปุ๊บปกติถ้าเราถ่ายทอดสดครับนะครับพี่บินคุณบินเคยไปไป on air นะครับเมื่อคุณขอนะครับถ้าอยู่แล้วก็เสร็จปุ๊บนะครับ คุณบินต้องรอเสียบจอใช่ไหม ต้องตัดต่ออีกคุณบินถามว่าเอ๊ะผมจะขึ้นช่องเองได้ไหมนะครับในช่องของอ่าเคเบิลทีวีนะใช่ครับที่ต้องทำแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของช่อง YouTube ทันทีที่บอกว่านะครับถ่ายทอดสดเสร็จปุ๊บมันจะพุ่งเข้าสู่ cloud นะครับสู่ช่องคุณเลยเรียกเป็นคลิปทันทีครับ เมื่อเป็นคลิปทันทีนะครับพอดูนะครับอันนี้มาไหม
มา
มาหมดเลยครับ
หนึ่งก็สองก็สามก็สี่
นะครับเมื่อขายสินค้าจริงไหม
จริงครับ
ผมขายได้ผมได้กำไรจริงไหมเจ้าของช่องได้ทันที แอปพลิเคชันไหนทำได้แบบนี้ณปัจจุบัน
ไม่มีแล้วครับมีที่นี้ที่เดียว
เจ้าเดียวครับ ผู้ขาดตลาดคือคำว่าอยู่ จากกับเฟซเฟซไลฟ์ไม่เคยจ่ายเงิน อยู่จ่ายคุณ เฟซ เขาไม่เคยจ่ายเงินคุณ ครับ ไม่ไม่ว่ากันที่ติดตามต่อกูตาย หกสามนะครับเอาแบบโบราณเลยครับเราก็ครับ เลยก็สิบผมว่าแต่ เฟซบุ๊กนะครับคุณบินครับเวลานะครับ subscriber นะครับการเข้าถึงเนี่ยครับก็ไปขายสื่ออะไรผมเข้าถึงคนหนึ่งล้านว่าผมจะทำมาเจ๋งครับคลิปไว้ผมจะแปะโลโก้ของบริษัทพี่ไว้ แค่คิดว่าแค่ห้าตังค์อีกครับหนึ่ง subscriber ดังนั้นที่นะครับก็ ขอห้าหมื่นจริงห้าตังค์หนึ่งล้านผมได้ห้าหมื่นและขอคลิปทำโลโก้เดียวได้หรือสองโลโก้ได้ไหมได้ถ้าผมได้สองโลโก้ผมได้เท่าไหร่ครับหนึ่งแสนทันทีถ้าผมได้โลโก้ผมได้แสนทันทีโดยที่ผมไม่ต้องไปจ่ายเอาใหญ่ จริงไหมอันนี้ขายแบบโบราณกับขายสปอนเซอร์แบบตรงๆ Pay per view per subscriber มรดกสปอนเซอร์นี้ล้วนเป็นรายได้ของ YouTube ทั่วโลกคุณเป็นยูทูบเบอร์ทั่วโลกได้แบบนี้ครับผม และคุณจะเป็นยูทูบเบอร์ ที่สร้างสรรค์นั่นเอง ธัญญาก็ทราบข้อมูลแหละจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันสิบสี่ถึงพฤษภาคมสองพันสิบห้า จี เอ็ม จะมีฟันไปแล้วจากสิ่งเหล่านี้สองร้อยห้าสิบล้านบาท พี่เป็ดครับจะมีคลิปเป็นแสนคลิปจาก จี เอ็ม มีได้ไหมภายในเดือน
โรงพยาบาล
บ้านกันสาม สี่ ทำฟันด้วยนะครับ เราเชื่อมต่ออะไรอีกครับเยอะมากเลยหรอ
ท่องเที่ยวออกกำลังกาย
ใช่ครับ
สนามฟุตบอล
ไกด์ทัวร์ครับ
ใช่
ทัวร์ครับ เราเชื่อมต่อ เยอะมากครับ อี ซี Pro